สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด ZP ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในในรุ่นนี้ครับก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ วันนี้พาชมเป็น ZP นะครับขาวมุกครับตัวนี้มีออปชันก็คือมีไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟ daylight นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น แอล อี ดี ให้นะครับนี่ครับกรอบเป็นสีเทาแนวตั้งนะครับกระจังหน้า two-tone นะครับแล้วก็โลโก้ ISUZU จะเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกโดโลไมท์นะครับเป็นสี ขาวกว่านะครับแล้วก็ตัวล้อของตัว ZP ตัวนี้ก็จะเป็นล้อปัดเงานะครับตัวนี้ครับ two-tone นะครับพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับซีรีส์ยางจะเป็นที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวแม็กก็ปัดเงาสวยงามครับดูหรูขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแก้มจะมีสัญลักษณ์ Highlander ตัวนี้นะครับ ปัดน้ำฝนตัวนี้แบบ built-in นะครับกระจกหน้าจะเป็นบานใหญ่แล้วก็เสาอากาศอยู่ที่บนด้านหลังคานะครับ กระจกข้างตัวนี้เป็น two-tone มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับตัวนี้เพื่อความปลอดภัยเห็นตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังก็มองเห็นนะครับตัวนี้ครับบันไดข้างตัวนี้จะเป็นสีออก นี่ครับบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ครับซึ่งตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับกุญแจ keyless มีให้พร้อมเลยนะครับภายในรถ แผงข้างหนังนะครับตัวนี้ครับเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับพักแขนดำเงาเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ามีพร้อมนะครับคอนโซลก็สีดำนะครับเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับบุนุ่มอย่างดีนะครับมีที่เก็บของนะครับ นี่ครับมีจอสัมผัส เก้า นิ้วตัวนี้นะครับแล้วก็แอร์ออโต้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี Push Start นะครับนี่ครับเป็น Push Start ให้นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับคอนโซลกลางก็ดีไซน์หรูหรานะครับเบรกมือตรงกลางนะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำ Coolmax นะครับ นี่ครับเบาะ Coolmax นะครับของตัว ZP นะครับ นี่ก็พาชมภายในรถนะครับของตัว ZP นะครับ มาชมตอนสองนะครับตอนสองก็ถือว่ากว้างนะครับตัวนี้ครับนี่ครับแผงข้างหนังนะครับ แบบนี้เลยครับตัวนี้จะมีมือจับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็มีแอร์ครับที่คอนโซลกลางให้ก็คือเย็นทั้งคันนะครับ ด้านบนจะมีลำโพง tweeter ให้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับมีปุ่ม ISOFIX ล็อกเบาะเด็กให้เข็มขัดนิรภัยให้นะครับมีพร้อมเลยนะครับสำหรับตัว นี้นะครับฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ล้อสิบแปดนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งกระบะแม็กไลเนอร์นะครับมาดูที่ไฟท้ายนะครับกรอบสีเทาเข้ม นี่ครับเป็น แอล อี ดี สองดวงสวยๆตัวนี้เลยนะครับ กันชนท้ายแบบ two-tone นะครับสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ ด้านขวาจะเป็น ZP นะครับเกรดของรถนะครับ แล้วก็ มาดูที่มือจับนะครับนี่ครับ โครเมียมพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับตัวนี้เราก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ครับเป็น D-Max Liner ก็คือ Accessory ครับจากทาง ทรี เพชรเลยนะครับ ล็อกแน่นกรึบนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตัวนี้ครับดีไซน์สวยงามนะครับ นี้เลยนะครับ แล้วก็พาชมนะครับล้ออีกครั้งหนึ่งครับเป็นล้อ แม็กสิบแปด two-tone นะครับหกก้านครับเป็นรูปตัว Y นะครับ ปัดเงานะครับ แล้วก็ยาง Bridgestone จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างสวยงามนะครับ แบบนี้ครับดีไซน์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้าหลังมีให้พร้อมนะครับ พาชมด้านคนขับนะครับ แผงข้างจะเป็นเนี่ยครับหนังนะครับสีดำเดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับมีพับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ปุ่มปรับกระจกบานข้างนะครับ เบาะคนนั่งจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้ครับ นี่ครับปรับเอนได้แปดทิศทางเบาะคูลแม็กนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ จอสัมผัส เก้า นิ้ว Air Auto Push Start แล้วก็พวงมาลัย Power พร้อม Multi Function Cruise Control นะครับ มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี มีให้พร้อมครับ การลื่นไถลนะครับ ปุ่มปรับไฟหน้านะครับ ตัวนี้มีให้พร้อมครับสำหรับ เกรด ZP ถือเป็นตัวท็อปสุด ในรุ่นเกียร์ธรรมดา สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้ครับ ก็วันนี้พาชมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ เบอร์มือถือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ